ถ้าเมมเบอร์ในบังทันมาจากราชวงศ์ สมเด็จพระราชบิดาเดชะการุณ มหานัมจุนศรีปราชญ์ รัศมีพิฆาต ราชวรแรปมอนสเตอร์ สมเด็จพระเชษฐา ภราดานทีริน คิมซอกจินศรีโสภณ มหาจักรพลสุวิมลโวยวายแฮนซัม สมเด็จพระเจ้าบังทัน เจ้าฟ้ามินยุนกิ สุวรรณสิริภัทรอากัสดี ศรีสุวรรณรัตนา กรมแดชีทามหาบังทันเจ้า สมเด็จพระเจ้ากวางจู สุวรรณธนูเทพาธิราช ศรีปราชญ์จองเจโฮป พรวิสุทธิ์นเรนทร์ พระมหาชิคเก้นนูดเดิลซุป สมเด็จพระเจ้าปูซาน กรมวิมานมหาเทวิน ปาร์คจีมินสุรศักดิ์ ทรงพระมาสายทุกวัน พระมหาบังทันเจ้า สมเด็จพระราชอนุชา พระมหาวีรศักดิ์ ศุภลักษณ์ภัครดวงแข ลิงแสมคิมแทฮยองเจ้า และสมเด็จพระราชอนุชา พระมหาจอห์นเจเค สิริโฉมสุดเท่ บรมเทวิน สุทินธารา พระมหานมกล้วย